นยยาวันที่17ธันวาคมพศ2566นะเดิไปเข้าเมืองพัตติเลอสัญญาคีนะสัญญาคีในหมู่บ้าตำบลบ้านจานเพลิงลายในวัฒนายวีกิเมเนาะเมื่อสุภมูดเดเมื่อบีมเนาะจะแก่ให้อยดอ้วกพัเนาะเดี๋ยวพันแล้วเมื่อกี้ธานี่เนาะนัลัสกุมาเลส 咋了？咋了？就不。<文>

พอล่อใลามาล่อวทีท <motherf abil itation> ี่มาลอตามาลอตาอิื้อเต่ารือา

chết si nhào lên nào chị lên nào lên chưa biết chị ปาลาเดินินีนอปารปาเมย์ว่าจานคือทนคือทจีนเนอยมาลา

草原的那拉提，拉拉提，多托的山。